จะบุตรเคยเหลือก็คนดีมีความสามารถมีธรรมะร่ำรวยน้ำใจมีสติปัญญา บอกเมียสักคำไปไหนก็ไม่ว่าคนเราความซื่อสัตย์ความซื่อตรงเสือกินไม่หมดก่อนกินไม่นานโบราณว่า เราไม่ได้ลบบ้านหลายวันกูก็คิดถึงเมียทีนี้สิ่งสำคัญลูกเมียคือครอบครัวที่เป็นหลัก
อุ้ย พี่แซมไหมอุ้ย มองนี่ พี่แซม อุ้ย
ไปร้อยว่าเรื่องว่า มึงได้ยินไรไหมมองล่ะ ดังมาจากในบ้านกู
เร็วๆนะพี่ ไม่หลอกใครไม่โยนนะมา
ไอ้ไรเนี่ยโบราณว่าแล้วสร้างบ้านอย่าทำกับไม้เคียน ปี้ขี้ลอก แล้วปี้เคียนนี่เด็ดขาด ปี้เคียนนี่ไม้เคียนยิงวายนานปี้ยิงรายยิงเฮียนก็ปือเด็ดขาด
ปี้เคียน
เออ
พี่บอกมา อุ้ยเดี๋ยวแต่พัวมาได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้เมียกบจูตองนาบูไม่ให้ไอ้ปรีด
ปี้เกียนนี่
ปี้เกียนปรีดไอ้ไรไม่ดอก
กูโรและบ้านเราต่ำบ้านกับไม้เกียนในบ้านกูมัน ปี้โป้ไปโป้ปี้ใจไปใจปี้ต้นไม้ใหญ่อย่ามาอยู่บ้านคน อีปี้เกียน
อุ้ย
มึงอีออกไม่ออก มึงอีออกไม่ออก
ออกเปลือเพิ่งเข้าไปเลย
ไอ้ไร ผมดูงานเลือด เปิดตู้น้องผีก้าวไปปลาน้ำบน เปิดประตู
เร็วๆเดี๋ยวพ่อมาโยนมามาดิ เร็วๆ เร็วๆนะ
มันที่ฝ่าไปใส่มันยังบอดเฟสมันไปบ่ได้ดอกมันนี่เนาะว่า เฮ้ยจัง เคยนะ เปิดตู้ดิแม่มอยู่ไหนอ่ะทำไรไม่เปิดตู้อ่ะ
น้องกินข้าว
แค่ไหนอ่ะนั่น อยู่ไหน
อยู่ห้องน้ำ
ไปแทกเลือดอยู่ในส้วมปิดตาแล้วนะกูวะ
กูว่าไม่ใช่พี่เคียนแล้วทีนี้ มึงกว้างแล่นี่เมียกูมันรื้อแล้วบอกละกว้างแล่เลย
รีรีรี รีรีรี รีรี รี เจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาเจ้าอาวาสวัดตะเคียน จะเทศนาว่าชีวิตคนเราที่เกิดมาแล้วแต่บุญและกรรม ร่างกายที่เราเอามาใส่วิญญาณได้อยู่บนโลกนี้ เปรียบเหมือนเสื้อเกราะ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ยืมเสื้อเกราะเช่าเสื้อเกราะเข้ามาใส่ทั้งนั้น คนที่มีเงินหน่อยมีบุญหน่อย ก็ได้หน้าตาดีๆ มา แต่รับคนที่พิกลพิการนั้นสร้างบุญไว้น้อยก็ได้เสื้อเกราะที่ไม่สวยไม่งาม อย่าไปคิดอะไรมาก กรุณาทำความดีเอาไว้ เพื่ออนาคต การสะสมบุญ ทำบุญไว้ใครมาลักขโมยเราไม่ได้ เพราะนั้นญาติโยมอย่าคิดอะไรมากมาย เมียเราเองมันก็เปรียบเหมือนมะพร้าวอ่อน เมื่อเราไม่ขึ้นเพื่อนขึ้นมั่งมันก็ธรรมดา ขอเจริญพร
คอยเทศน์หลาได้เอ็นดูกู นี่แสดงว่าเมียผมคบชู้แล้วใช่ไหม
ไม่ต้องแสดงหรอกโยม จริงแล้วแหละ
เรียบร้อยแล้วทีนี้เมียมีชู้แล้ว ผัวไม่อยู่บ้านไม่นึกว่าน้องจะเป็นคนชั่ว อีนางโมรา อีกากี
อีติ๊บควี อีซาร่า กูด่าให้ใครเลย
อีเมียชั่ว ผัวไม่อยู่มีชู้ชู้ชาย อีนางวันทอง อีผู้หญิงสองใจ อีจังไร หมดแรงแล้วกู มึงช่วยด่าเมียกูทีบองหลา ช่วยกูทีแล้วด่าให้เจ็บแปลบ
ๆ ด่าให้เจ็บ
เออ
มึงอย่าโกรธนั่น
ไม่โกรธ มึงด่าเลย ด่าเมียกูให้มันได้ยิน ด่าให้เจ็บ
ให้เจ็บ
เออ
อีพวกนมกับเปลือกลูกเนียง เจ็บไหม
น้ำตาเล็ดเลย